สวัสดีนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาดูวิธีแก้ปัญหา เครื่องอ่าเครื่องพ่นยาถังฉีดยานะครับ อาการของมันก็คือ ปั๊มแรงดันตกนะครับ ปั๊มจะดังจะรันตลอดเวลา จะลองหาวิธีแก้ปัญหานะครับ อาการเสียก็คือ เสียงปั๊มก็จะดังอยู่แบบนี้นะครับ ส่วนของ หัวฉีด ออก เบามากครับ นี่คือ นี่คือ น้ำที่ฉีดออกมานะครับ ไม่มีกำลังเลย เดี๋ยวจะลองหาวิธีแก้ปัญหาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ปั๊มดูนะครับ ปั๊ม ดี ซี สิบสองโวลต์สั่งจาก Lazada นะครับ ขันสกรูที่ก้นถังออกหมดแล้วก็ดึงแผ่นพลาสติกออกมาได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ สีทองเป็นตัวใหม่ ก่อนจะถอดปั๊มเราก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะได้ง่ายในการ ถอดเปลี่ยนปั๊ม ดึงแบตเตอรี่ออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะครับ <laughs> แบตเตอรี่หนักมาก จากนั้นก็จะถอดสาย น้ำเข้าสายน้ำออกนะครับ ถอดตัวยึด ของปั๊มแล้วก็ดึงปั๊มออกมานะครับ เนื่องจากว่า สายมันแข็งมากดึงไม่ออกก็ต้องตัดออกนะครับ ก็จะมีสายไฟเข้าปั๊มสองเส้น ขั้วบวกกับขั้วลบ เราก็แกะออกนะครับ อันนี้เป็นปั๊มตัวใหม่ที่สั่งมาจาก Lazada จาก Shopee นะครับ อันหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับ ยี่ห้อฉลากทองการเกษตร ผมจะลองเทียบให้ดูนะครับว่า ปั๊มตัวเก่ากับปั๊มตัวใหม่ที่สั่งมาเนี่ย อาการมันแตกต่างกันยังไง อันตัวนี้คือปั๊มตัวเก่านะครับ ที่มันปั๊มไม่ออกนะครับ ผมจะจิ้มโดยตรงไปที่แบตเตอรี่นะครับ สิบสองโวลต์ นี่คือเสียง อาการของปั๊มตัวเก่านะครับ ลองมาดู ปั๊มตัวใหม่ที่สั่งมานะครับ จะเห็นว่าน้ำหนักในการปั๊ม จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวผมจะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนที่นะครับ ผมสั่งท่อจาก Shopee มาเส้นหนึ่ง ค่อนข้างที่จะหนามาก ใช้งานได้ดีแต่ว่าเวลาถอดใส่จะลำบาก แต่ก็คุ้มค่ากับความหนาของท่อที่สั่งมานะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ อัดเข็มขัดเข้าไป เพื่อกันรั่วนะครับ ด้านขาออกเนี่ย pressure จะสูง แรงดันจะสูง ต้องใส่ให้ดี อันนี้เป็นท่อน้ำขาเข้านะครับ ใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่ที่ซื้อมาจากทางร้าน เป็นแบตเตอรี่ชนิดแห้ง น้ำหนักจะค่อนข้างเยอะ ครั้งหน้าผมจะซื้อสั่งซื้อแบตเตอรี่ลิเธียม ซึ่งน้ำหนักจะเบากว่า ใช้งานได้พอๆกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ฝากกดติดตาม ให้ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ หาวิธีแก้ปัญหา ถังพ่นยาด้วยกัน เพราะว่าเกษตรกรใช้ถังพ่นยาเนี่ยจะสะดวกกว่าใช้ ชนิด เครื่องเป็นเครื่องยนต์นะครับ จะไม่มีเสียงดัง ชาร์จแบตอย่างเดียวก็สามารถที่จะใช้งานได้เลย ใส่ปั๊มใส่แบตเตอรี่เสร็จแล้ว ผมก็จะใส่ฝาปิดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับเวลาขันสกรูเข้าทุกตัวเนี่ย ไม่ต้องขันให้จนสุดแรงมากเกินไปนะครับเอาแค่พอ ฝืดๆพอมันอยู่เท่านั้นพอครับ เพราะว่าวัสดุเป็นพลาสติก ถ้าเราใช้กำลังมากก็ทำให้ พลาสติกมันขาดเกลียวมันก็จะหวาน ซึ่งก็ต้องเปลี่ยนถังใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆผมเปลี่ยนปั๊มเรียบร้อยใส่ฝาปิดท้ายเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหลังจากได้เปลี่ยนปั๊มตัวใหม่แล้ว ผลที่ได้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำเข้าไปในถังก่อนนะครับ ทุกครั้งที่เติมน้ำอย่าลืมใส่ ถ้วยกรองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเสียงการรันของปั๊มเนี่ยก็จะ จะจะจะนิ่งมากจะมีกำลังมากแล้วก็พอทำ pressure ได้เนี่ยปั๊มมันก็จะตัดของมันไปเองนะครับ ในความแรงของ หัวฉีดนะครับ อาการของปั๊มเสียงปั๊มรันนี้ก็ทำงานตามปกติเลยนะครับ เสียงฉีดก็มีความแรงมากเลยครับ เราลงทุน หนึ่งร้อยหกสิบบาท บวกค่าส่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องไปซื้อถังใหม่ ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ